ถ้าเก่งทั้งคู่อะสิ่งที่ได้ประโยชน์คือประเทศชาติประชาชนไง ฉะนั้นก็ดีนะก็ผมก็ชอบคำที่ท่าน50-60 คนเองเขายังมาปกป้องพลเมืองของไทยอยู่ติดแค่เนี้ยของเรานี่โดนเป็นร้อยเป็นพันไม่เห็นทำอะไรทีก็แปลกใจมันติดอะไรกันนะ มันติดอะไรกันผมก็สงสัยเหมือนกัน ติดอะไรกัน มันแปลกมากถ้าจะพูดถึงความมั่นคงสมชอะไรมันทำไมประเทศอื่นเขาทำเร็วมากเขาคว่ำบาตรไอ้ปิ้นกรุ๊ปอะไรอย่างเงี้ยของเราอยู่ติดแท้ๆมันตรวจสอบอะไรยากนักหนางงเหมือนกันนะท่านตรวจสอบหรือยังอ่ะว่าในฝั่งท่านที่มีอำนาจมีนักการเมืองที่ทางชาวบ้านหรือสื่อหรือประชาชนทั่วไปเขาสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับไอ้พวกสแกมเมอร์นี่ไหม ถ้าท่านยังตรวจสอบไม่เจอท่านก็ถูกตั้งคำถามต่อไป
แล้วมันติดอะไรอ่ะ เหมือนแทบจะเป็นเมืองฝาแฝดของเขมรเลยเป็นนครฝาแฝดกันน่ะแล้วอันนั้นก็เป็นฐานของสแกมเมอร์ส่วนเราเนี่ยเป็นฐานของการฟอกเงิน
ถ้าถามว่าตั้งให้ทางภูมิใจไทยเป็นแล้วถ้าเกิดว่าภูมิใจบริหารดี เขาก็เสียรังวัดเองแต่ถ้าเกิดภูมิใจไทยบริหารไม่ดี
อืม
รัฐบาลเนี่ยพรรคร่วมเนี่ยไม่ใช่แค่ภูมิใจไทยเดียวมีหลายๆพรรคที่ไปร่วมเนี่ยมันไปไม่ได้อย่างที่รับปากไว้เนี่ย มันก็เหมือนเข็นมาฆ่าแล้วถามใจชาวบ้านเราเนี่ยประชาชนเราเนี่ยไม่มีใครอยากดีกับมันหรอกเขมรน่ะ จริงๆไม่มีใครดีอยากดีผมชอบเปรียบ <coughs> ประเทศเพื่อนบ้านเหมือนคนข้างบ้าน เราก็เป็นบ้านหลังหนึ่งที่ชื่อไทยไอ้ข้างบ้านเป็นเขมรพม่าลาวเวียดนามมาเลอะไรก็ตาม
อืม
เพื่อนบ้านฝั่งไหนที่เราอยากคบอ่ะเนี่ยมันเป็นอยู่อย่างนี้อยู่จะไปคบกับมันได้ไงอ่ะมันคบไม่ได้ไปฟื้นอะไรกับมันมันมีอะไรให้เราคบมันเป็นความคิดง่ายๆจิตวิทยาตรรกะง่ายๆว่าเราจะไม่ทำสัญญากับคนที่ไม่รักษาสัญญา แล้วถ้าคนที่ไม่รักษาสัญญาก็เลิกไปเลยในทางกฎหมายเขาบอกเลิก เขาถึงมีการส่งโนติสบอกเลิกสัญญาไง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับทำดีเราชมทำชั่วขอด่าตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับวันนี้แขกรับเชิญของเราเนี่ยไม่เคยมาคุยกับเราแต่ว่าเป็นทนายชื่อดังนะครับทนายไพศาลเรืองฤทธิ์นะครับซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยทนายไพศาลเคยให้สัมภาษณ์ว่าอยากเป็นนักการเมืองอยากตั้งพรรคการเมืองแสดงว่ามีแนวคิดเรื่องการเมืองวันนี้เราจะมาคุยเรื่องการเมืองกับทนายไพศาลกันนะครับสวัสดีครับทนายไพศาลครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ถามได้ทุกเรื่องนะ
ครับพี่
โอเค วิเคราะห์เรื่องคุณกันจอมพลังกับคุณไอซ์ให้ฟังหน่อยสิ อยู่ฝั่งไหนเนี่ยอยู่ทีมไหน
ไม่อยู่ตรงกลางพี่อยู่ตรงกลางผมเป็นคนชัดเจนตรงๆอยู่แล้วอยู่ตรงกลางพี่
อ่ะแล้วมองยังไงอ่ะ มองยังไงมองคู่นี้ผิดพลาดแบบมองไง
คือมองงี้ มองงี้พี่คือเราเข้าใจแหละบริบทของแต่ละคนอ่ะหน้าที่คนก็เป็นนักการเมืองหน้าที่คนก็ เป็นทำงานให้สังคมช่วยเหลือสังคมนะกันก็รู้จักส่วนตัวเพราะว่าก็ทำงานด้วยกันนะก็กันเขาก็เป็นคนทำจริงเขาเรียกว่าภาคสนามอะพี่ แต่ส่วนไอซ์เนี่ยเขาก็ทำในสภาเขาก็ตรวจสอบก็ถูกต้องแล้วก็มีสิทธิ์สงสัย
อืม
ก็ดีแต่ผมมองในมุมผมว่าเก่งทั้งคู่อ่ะถ้าเก่งทั้งคู่อ่ะสิ่งที่ได้ประโยชน์คือประเทศชาติประชาชนไง
อืม
ฉะนั้นก็ดีนะก็ผมก็ชอบคำที่ท่านชัชชาติพูดนะ ยิ่งตรวจสอบยิ่งสง่าผ่าเผย
อ่ะยิ่งตรวจสอบยิ่งสง่าผ่าเผยแต่คุณทนายไพศาลเพิ่งโพสต์สิว่าผิดหวังในตัวไอ้รัชนกไปผิดหวังอะไรกับน้องเขา
ผมไม่ได้ผิดหวังในตัวเขาพี่ไม่เคยผิดหวังในตัวไอซ์นะ แต่
เอาแล้ว
ผมผิดหวังที่เลื
อืม
อกแบบเดี๋ยวมันก็ไปกระทบนะแต่ก็ต้องพูดตรงๆว่าผมเคยตั้งใจ คืออย่างนี้ผมเนี่ย เป็นคน Gen X Gen X เนี่ย คือเรามีแนวคิดที่มีความรู้สึกว่าเราสนับสนุนคนรุ่นใหม่อ่ะในมุมผมเนี่ย สนับสนุนคนรุ่นใหม่นะที่เขามีอุดมการณ์ชัดเจน นะครับที่อยากทำให้ประเทศชาติดีขึ้น แต่คือเราต่างกันแค่สองเรื่อง
อืม
เรื่องสถาบัน กับเรื่องทหารคือผมเนี่ยเป็นคนตรงไปตรงมาผมก็ไม่ได้กังวลว่าจะมีทัวร์ไหนมาหรือใครจะตำหนิอะไรผมก็พูดจากหัวใจผมนี่แหละว่าคือผมเกิดในราชการอ่ะผมเกิดในรุ่นผมเนี่ยผมมีเดินวันพ่อร.5ผมเด็กกรุงเทพนะ เป็นลูกนักการภารโรงนะฮะ ก็ทุกวันพ่อร.5ผมไปเดินเนี่ยผมก็ มีความสุขอ่ะได้รับอะไรหลายๆอย่างได้รับพระมหากรุณาธิคุณได้หลายๆอย่างเลยคือ มันก็เปรียบเสมือนว่าผมเกิดในรุ่นที่ปู่อยู่กงอยู่อย่างเงี้ยเขาสร้างบ้านสร้างเมืองมาอย่างเงี้ย แล้ววันหนึ่งน้องผมเกิดมาเขาอาจจะ ไม่ทันเห็นกงไม่ทันเห็นปู่อะไรเงี้ย จะมาเห็นอะไรก็ตามเนี่ยเขาก็อาจจะไม่เข้าใจบริบทนี้
อืม
ส่วนของทหารเนี่ยคือผมเห็นด้วยกับเขาส่วนหนึ่งก็คือทหารที่ไม่ดีเนี่ยก็ไม่ควรที่จะให้เข้ามายุ่งกับการเมือง แต่ทหารที่เขาปกป้องประเทศชาติแผ่นดินอย่างที่ออกไปทำศึกกันอยู่เนี่ยออกไปรบ ไปป้องกันประเทศชาติอยู่เนี่ยอันเนี้ย เราควรจะยิ่ง ให้กำลังใจ แล้วก็อยู่เคียงข้างเขาอ่ะเขาเป็นรั้วแห่งรั้วของชาติอ่ะในขณะที่เรานอนสบายเอางี้ดีกว่า
อืม
ผมคิดอย่างเงี้ยแหละ ก็เวลาพูดอย่างนี้ไปก็โดนอยู่ดีอ่ะ
อ่ะ
โดนด่าอยู่ดีอ่ะสลิมส้มแดงอะไรมั่วไปหมดอ่ะ
อ่ะ อ่ะ อ่ะก็แสดงว่าสรุปให้แล้วกันสรุปว่าทนายไพศาลเนี่ยสนับสนุนคนรุ่นใหม่อย่างพรรคประชาชนแต่ไม่ชอบพรรคประชาชนเนี่ยที่ออกมาเกี่ยวกับเรื่องของสถาบันและก็เรื่องของทหารที่มีสมาชิกพรรคบางส้มบางคนที่ด่าทหารว่ากองทัพส้นตีนอ่ะอย่างนี้แล้วกันใช่ไหมพูดกลางๆสรุปอย่างง่าย
คือไม่ใช่ไม่ชอบพี่ไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับเรื่องของสถาบันแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับ เรื่องทหาร แยกเป็นส่วนๆทหารที่ดีมีทหารที่พวกที่ชอบเข้ามายุ่งการเมืองปฏิวัติก็ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วประมาณนั้น
ก็ความคิดเห็นของทนายไพศาลก็น่าจะตรงใจกับใครหลายๆคนนะคนส่วนมากที่ไม่ชอบพรรคประชาชนในมุมตรงนี้มาถามเรื่องสแกมเมอร์ดีกว่าคิดยังไงว่าสแกมเมอร์เนี่ยนักการเมืองไทยหลายคนไม่เกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์
ผมยังไม่เห็นหลักฐานนะแต่พูดแบบภาษาชาวบ้านแล้วกันผมแค่คาดเดาว่า มันน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่นะถ้ามันก็ดูแปลกๆนะพี่นะพี่นุพูดตรงๆ ก็ทำไมเกาหลีเขาก็มาลุยแล้วเนี่ยเขาแค่50-60 คนเองเขายังมาปกป้องพลเมืองของไทยอยู่ติดแค่เนี้ยของเรานี่โดนเป็นร้อยเป็นพันไม่เห็นทำอะไรทีก็แปลกใจมันติดอะไรกันนะ มันติดอะไรกันผมก็สงสัยเหมือนกัน ติดอะไรกัน มันแปลกมากถ้าจะพูดถึงความมั่นคงสมชอะไรมันทำไมประเทศอื่นเขาทำเร็วมากเขาคว่ำบาตรไอ้ปิ้นกรุ๊ปอะไรอย่างเงี้ยของเราอยู่ติดแท้ๆมันตรวจสอบอะไรยากนักหนางงเหมือนกันนะ
แล้วมันติดอะไรอ่ะ
ผมว่ามันก็ต้องมีไอ้พวก นักการเมืองบางส่วนอ่ะพูดตรงๆที่ไปเกี่ยวข้องอ่ะ อันนี้ผมพูดถึงบางส่วนนะ ที่มันไม่ดีอ่ะแต่เรายังไม่มีหลักฐานไง แค่นั้นเอง
นักการเมืองบางส่วนที่ไปเกี่ยวข้องก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้นายกอนุทิน ยังไม่กล้าทำอะไรใช่ไหม
ในมุมผมอ่ะผมไม่รู้ว่าเขาเกี่ยวข้องไหมนะท่านนายกอ่ะ แต่เพียงแต่ว่าท่านจะรู้ไหมว่าต้องไปถามตัวท่านแหละว่าท่านตรวจสอบหรือยังอ่ะว่าในฝั่งท่านที่มีอำนาจมีนักการเมืองที่ทางชาวบ้านหรือสื่อหรือประชาชนทั่วไปเขาสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับไอ้พวกสแกมเมอร์นี่ไหม
เฮ้ย
ถ้าท่านยังตรวจสอบไม่เจอท่านก็ถูกตั้งคำถามต่อไปแต่ถ้าท่านสมมุติว่า ท่านทราบไม่กล้าแตะต้อง ก็เป็นเรื่องที่ตัวท่านเองนั่นแหละที่จะ ได้ถูกตั้งคำถามจากประชาชนว่าทราบหรือไม่แค่นั้นเอง บางทีผมก็อยากพูดอะไรมันตรงๆนะพี่นุแต่มันติดข้อกฎหมายไง นิสัยผมมันอย่างเงี้ยจริงๆ ติดข้อกฎหมายตรงๆ
อืม กลัวเขาฟ้องหมิ่นประมาทเนอะ
คือมันเพื่อประโยชน์ประชาชนส่วนได้ส่วนเสียผมก็มีสิทธิ์วิจารณ์ ติชมได้หมดแหละแต่เพียงแต่ว่าการพูดอะไรมันต้องอยู่บนพื้นฐานพยานหลักฐานมันจะคาดเดามโนไม่ได้ไง ก็ไม่ได้กล่าวหาใคร
เข้าใจ มีคนบอกว่ามีประมาณ7คนคิดว่ามีกี่คน
ผมว่า ผมว่ามันน่าจะมากกว่านั้นหรือเปล่า
มีตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าประเทศเราเนี่ยเหมือนแทบจะเป็นเมืองฝาแฝดของเขมรเลยเป็นนครฝาแฝดกันน่ะแล้วอันนั้นก็เป็นฐานของสแกมเมอร์ส่วนเราเนี่ยเป็นฐานของการฟอกเงิน
เอางี้ผมจะไม่พูดเรื่องประเทศแล้วกันผมสมมุติกับพี่นุ
อืม
เรารู้ว่าข้างบ้านเราเนี่ยแม่งค้ามนุษย์
เออ
ฟอกเงินหลอกลวงมิจฉาชีพ call center โอ้ยต่างๆนานาคาสิโนแล้วทำไม เรามีอำนาจมากกว่าเราอะไรเราไม่ลุยเลยเราติดอะไรอ่ะกลัวอะไรมันนะผมก็สงสัยเหมือนกันนะ จริงๆอ่ะต้องบอกว่าพรรคส้มเขาก็พูดถูกนะก็ทะลวงไปที่สแกมเมอร์เลยทะลวงไปเลยก็กล้ากันไหมล่ะแต่คืออย่างนี้พี่ผมพูดอย่างนี้นะ ผมขอกลับมาย้อนประเด็นพูดเรื่องน้องๆเด็กๆคนรุ่นใหม่เนี่ยนะแบบว่าเฮ้ยน้องพี่ฝากบอกเลย พี่อ่ะเข้าใจเจตนาพวกเราชัดเจนอุดมการณ์ที่มันชัดเจนว่าอยากให้การเมืองเนี่ยเป็นการเมืองใหม่ไม่อยากให้เป็นการเมืองแบบเก่าๆสร้างวัฒกรรมอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องต้องเข้าใจอย่างหนึ่งพี่เห็นด้วยเรื่องการเปลี่ยนโครงสร้างแต่พี่ไม่เห็นด้วยเรื่องการเปลี่ยนระบอบ
อืม
ประเทศไทยต้องมีระบอบเป็นระบอบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข นี่คือระบอบห้ามเปลี่ยนแต่โครงสร้างเปลี่ยนได้เช่นการแก้รัฐธรรมนูญในบางหมวดที่มันทำให้การบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยเดินไปด้วยความยากลำบากเช่นมันยังเป็นรัฐราชการอยู่ใช่หรือไม่อย่างนี้เห็นด้วย แค่นั้นเองส่วนเขียนไปเลยว่าใครจะมาฉีกรัฐธรรมนูญหรืออะไรอะไรที่มันดูแล้วมันไม่เป็นคุณต่อประเทศอันนี้ก็ไปนั่งเขียน นะเราก็รู้ๆกันอยู่แต่เหนืออื่นใดเนี่ย พี่ถึงบอกว่าน้อง บอกว่าน้องเป็นการเมืองใหม่ น้องเป็นสุภาพบุรุษน้องมีสัจจะ น้องมันเหมือนฟุตบอลน่ะน้องไปเล่นบอลกับคนโกงอ่ะ น้องบอกน้องเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตมากไปเตะบอลกับคนโกงแล้วถ้าเกิดเขาชนะมาน้องบอกว่าชนะได้ไงวะก็รู้ทั้งรู้ว่าเขาเป็นคนโกงแล้วน้องไปเล่นกับเขาทำไม มันสัจจะมันต้องใช้กับสัจจะหรือเปล่า ฉะนั้นแต่พี่ก็ไม่อยากจะพูดพี่ไม่ได้กล่าวหาใครนะ พี่ยังจำบทเรียนได้เลยน้องเสียงมาเต็มไม่ใช่เหรอทำไมไปต่อไม่ได้อะ
อ่ะเสียงมาเต็มไปต่อไม่ได้เพราะเขาไม่ยอมลดเพดาน112ไงต่อไปก็ได้ถามทนายไพศาลดีกว่าเห็นยังไงที่พรรคส้มเนี่ย ไป สนับสนุนให้ภูมิใจไทยเป็นนายกและวันนี้เนี่ยก็มีบอกว่าไม่เห็นด้วยหรือว่าบอกให้คุณอนุทินเนี่ยเอาคุณธรรมนัสออกจากรัฐมนตรีซะ คิดยังไงกับเรื่องนี้
ผมมองงี้ ตอนแรกผมก็มองไม่ออกหรอกผมก็มองว่าเอ๊ะทำไมไม่เอาอำนาจไว้เอง เขาอาจบอกเขาติดสัจจะ เขาเนี่ยก็คือประมาณว่าเขาจะไม่ร่วมกับรัฐบาลที่มีอุดมการณ์ไม่ตรงกันสมมุติว่าเขาเป็น ประชาธิปไตยก้าวหน้านะกับอนุรักษ์ถ้ามองมุมนี้นะเขาจะไม่เข้าไปร่วมเขาจะเดินมาเดี่ยวเลย แต่ในมุมนึงเขาก็สร้างเงื่อนไขไว้ก็เพื่อเปิดช่องเปิดทางการสร้างรัฐธรรมนูญอะไรของเขาเนี่ยก็เป็นผลดีแต่ผมมองว่าเขาก็มองช้อยไว้เหมือนกันว่า จะไปได้หรือไปไม่ได้เขาต้องคิดว่าแก้รัฐธรรมนูญไปได้ไปถึงวาระสามทำประชามติหรือไปไม่ได้แต่ถ้าไปไม่ได้ในมุมเด็กพวกนี้ก็ฉลาดนะเขาก็เหมือนว่าเข็นมาฆ่าเหมือนกันนะ ถ้าถามว่าตั้งให้ทางภูมิใจไทยเป็นแล้วถ้าเกิดว่าภูมิใจบริหารดี เขาก็เสียรังวัดเองแต่ถ้าเกิดภูมิใจไทยบริหารไม่ดี
อืม
รัฐบาลเนี่ยพรรคร่วมเนี่ยไม่ใช่แค่ภูมิใจไทยเดียวมีหลายๆพรรคที่ไปร่วมเนี่ยมันไปไม่ได้อย่างที่รับปากไว้เนี่ย มันก็เหมือนเข็นมาฆ่าแล้วเขาก็ตรวจสอบเข้มข้นนะอันนี้ก็เป็นมุมที่เขาก็ สองทางอ่ะพี่เขาเรียกเจ้าอ่ะไม่ได้ก็เสีย
ทนายไพศาลก็มองมุมหนึ่งนะฮะก็คือลากพรรคภูมิใจไทยมาเชือดกับพรรคร่วมรัฐบาลถ้าทำงานไม่ได้เรื่องอะฮะซึ่งตอนนี้ก็ใกล้แล้วเพราะว่าหลายๆงานก็ไม่สำเร็จสักทีอย่างเรื่องของการจัดการสแกมเมอร์ก็เหมือนนายกอนุทินเนี่ย ไม่ทำอะไรสักทีเขาด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองมาถึงปัญหาเรื่องกัมพูชาอาจจะมีการฟื้นความสัมพันธ์ กับ กัมพูชาคิดยังไงฮะเราควรจะรื้อฟื้นความสัมพันธ์กับมันไหม
ไม่เห็นด้วย คือเราจะดีกับใครสักคนเนี่ย เอางี้เหมือนผมพูดแบบคนข้างบ้านกันเพื่อนบ้านผมมันยังค้ายาอยู่เลย มันยังหลอกลวงเลยให้ผมไปดีกับมันอ่ะผมไม่ดีหรอก ตราบใดที่บ้านมึงยังทำงี้อยู่กูไม่คุยอยู่แล้ว แล้วเรามีอำนาจมากกว่าจะทุบเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่รู้ติดอะไรกันหรือว่าคนในบ้านไปเกี่ยวเขาด้วยเปล่าก็ไม่รู้
พี่สัมภาษณ์กับอาจารย์คนหนึ่ง
พี่
เขาบอกกับพี่ว่า
ครับ
ถ้าจะรื้อฟื้นความสัมพันธ์กับกัมพูชาเนี่ยเหมือนตอนนี้กำลังจะบอกว่ากำลังจะรื้อฟื้นความสัมพันธ์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าจะรื้อฟื้นความสัมพันธ์เนี่ยควรจะทำประชามติไหมว่าคนไทยเนี่ยอยากให้รื้อฟื้นหรือเปล่าไม่ใช่ไปเอะอะแค่คนในรัฐบาลหรือรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศหรือกลาโหมไปบอกว่าอยากจะรื้อฟื้นกลับมามันต้องกลับมาถามคนไทยทั้งประเทศไหมคิดยังไง
คืออย่างนี้พี่ ผมตอบแทนเลยความชาตินิยมนะ ไม่คือทำประชามติเราคิดเหมือนว่าเราคิดแบบขั้นตอนไง คือเราคิดแบบขั้นตอนว่ามันควรนะเป็นตามกฎหมายไปถามประชามตินั่นนู่นนี่ถามใจชาวบ้านเราเนี่ยประชาชนเราไม่มีใครอยากดีกับมันหรอกเขมรน่ะ จริงๆไม่มีใครดีอยากดีผมชอบเปรียบ <coughs> ประเทศเพื่อนบ้านเหมือนคนข้างบ้าน เราก็เป็นบ้านหลังนึงที่ชื่อไทยไอ้ข้างบ้านเป็นเขมรพม่าลาวเวียดนามมาเลอะไรก็ตาม
อืม
เพื่อนบ้านฝั่งไหนที่เราอยากคบอ่ะเนี่ยมันเป็นอยู่อย่างนี้อยู่จะไปคบกับมันได้ไงอ่ะมันคบไม่ได้ไปฟื้นอะไรกับมันมันมีอะไรให้เราคบ คำถามคือเราบอกว่าเอ้ยเราขายของให้มันเราได้กำไรเยอะโอ้ขายคนอื่นก็ได้ รัฐบาลเรามีความสามารถเนี่ยไปทำเปิดตลาดเนี่ยยุโรปอาหรับ ฝั่งเอเชียนู่นนี่นั่นก็ได้ลาตินอเมริกาแอฟริกาได้หมดแหละไม่ต้องขายกับมันหรอกถ้าบอกว่าต้องขายมันแล้วรวยนะ คือพี่จะค้าขายกับโจรเหรอขายกับโจรแล้วรวยเลยเสียดายโจรเหรอไม่เอาหรอก เป็นไปไม่ได้ผมไม่เอาอยู่แล้วฉะนั้น เอาอย่างนี้ผมขอกลับไปพูดเรื่อง MOU เลย บางคนเขาบอกว่าเอ้ยฝั่งรัฐบาลกองทัพเขาบอกว่ามันเลิกไม่ได้นะมันปักปันเขตแดนไปแล้วบางส่วนถ้าเลิกไปมันต้องมาโละสร้างใหม่แล้วปักปันแล้วมันยอมรับหรือเปล่าล่ะ
อืม
มันไม่ได้ยอมรับกับเรามันก็กวนตีนอยู่อย่างเงี้ยขอโทษนะผมรายการพูดได้
อืม อืม พูดไปเลยพูดไปเลย
มันก็อยู่อย่างเงี้ย ฉะนั้นเสร็จพี่ เวลาสัญญา MOU บันทึกความเข้าใจบันทึกข้อตกลงก็ตามหรือสัญญานะในทางกฎหมายนะเขาต้องทำกับคนที่สุจริตด้วยกัน คนสุจริตกับคนสุจริตเป็นสัญญาสองฝ่ายที่ทำขึ้นแล้วมีความบันทึกความเข้าใจข้อตกลงร่วมกันแล้วเกิดเป็นสัญญา แต่เนี่ยเรากำลังทำกับคนไม่สุจริตแล้วเราบอกเราให้ยึด ความเข้าใจนี้ไว้นะบันทึกข้อตกลงนี้ได้ไหมสัญญานี้ไว้นะเพราะว่าเราตกลงกันมาบางส่วนแล้วเราได้ประโยชน์ ในทางศาลโลกศาลโลกเขาตัดสินเข้าข้างคุณไหมล่ะ ผมถามฝรั่งเศสตอนเขียนอ่ะตอนเขียนแผนที่สันปันน้ำอ่ะแผนที่ของมันอีกฉบับหนึ่งอ่ะ
ไม่เข้าค่ะ
ผมถามว่าอีกฉบับหนึ่งทำไมมีเขาวิหารอยู่บนเขาอ่ะ กลายเป็นว่าแม่งได้เขาวิหารไปแต่สันปันน้ำของเรางงไหม เราจะไม่ทำสัญญากับคนที่ไม่มีสัจจะ พี่จะสัญญากับคนที่รักษาสัญญาไหมล่ะ มันเป็นความคิดง่ายๆจิตวิทยาตรรกะง่ายๆว่าเราจะไม่ทำสัญญากับคนที่ไม่รักษาสัญญา แล้วถ้าคนที่ไม่รักษาสัญญาก็เลิกไปเลยในทางกฎหมายเขาบอกเลิก
อืม
เขาถึงมีการส่งโนติสบอกเลิกสัญญาไงเนี่ยมันคิดแค่นี้เองบางคนแบบรัฐบาลความมั่นคงอะไรก็จะมาด่าทนายก็แสดงความเห็นติเตียน วิจารณ์ติชมด้วยความเป็นธรรมถามว่าคุณจะทำสัญญากับคนที่เขาไม่รักษาสัญญาเหรอแล้วคุณบอกคุณทำมาแล้วบางส่วนเข้าใจแล้วก็ถ้าเข้าใจแล้วมันจะมาละเมิดจะมาขุดคูเลตทำแมวอะไรอะแถไปเรื่อยฟังผมนะผมพูดตรงๆนะเลิกเหอะ
อืม อืม
MOU อ่ะ
เออ
มุมผมคือเลิกแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าเลิกเนี่ยเราประชุมกันอยู่สองฝ่ายถ้าเลิกไปเดี๋ยวโต๊ะใหญ่มาคุยด้วยพวกชาติมหาอำนาจมาคุยด้วยกลัวมันเหรอเราทำตัวเราให้แข็งหน่อยดิ
พี่ก็คิดเหมือน
เรามีผูกพันกันหลายส่วนนะภาคสังคมภาคทหารภาคการเมืองลองเป็นเอกเทศแบบลองทำแบบเกาหลีใต้มั่งทำอะไรให้มันชัดเจนมั่งดูเวียดนามก็ได้เขมรกล้าทะลึ่งไหม เวียดนามกับเรานี่คือศักดิ์ศรีผมก็ไม่รู้นะพอกันหรือใครดีกว่าแต่คำถามคือเราน่าจะดีกว่าเขาไหมเราพัฒนามาก่อนเขาเขมรมันไว้หน้าเรามั่งไหมเนี่ย มันไปกลัวคนที่เขาเพิ่งตามเรามาแต่กับเรามันไม่กลัว
อืม
ไม่รู้พี่ไทยก็ใจดีเหลือเกินไม่ต้องไปกลัวหรอกเลิกไปแล้วเดี๋ยวโต๊ะใหญ่ลงมาเดี๋ยวจีนอเมริกาลงมานั่นนู่นนี่
อืม
กลัวทำไม
อืม
กล้าหน่อยกล้าที่เขากล้ากันหน่อยไต้หวันติดกับจีนมันยังไม่กลัวเลย
เออชอบชอบจริงเราไม่ควรจะทำสัญญากับคนที่ไม่รักษาสัญญาหรือถ้าพูดง่ายๆอีกแบบหนึ่งก็คือว่าเราไม่ควรสัญญากับคนเลวอะฮะ กับคนเลวเนี่ยเราอย่าทำสัญญาเราต้องใช้กำลังกับคนเลว
พี่ความคิดพื้นฐานเลย ที่เดินไปบอกโจรว่าเธอเราถือปืนคนละกระบอกนะเราหลับตาหันหลังเดินคนละสามก้าวแล้วค่อยหันมายิงนะพอเราพูดกับมันเสร็จปุ๊บเราหลับตาหันหลังมันหลับตามันหันมายิงเราเลยอย่างนี้เรียกสัญญาเหรอ
ถูก
โอ้วิธีคิดโคตรง่ายเลยผมถึงบอกว่าผมฟังนะความมั่นคงเขาพูดเราปักปันบางส่วนแล้วประชาชนไม่เข้าใจหรอกอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันรักษาสัญญาไหมแล้วถ้ามันรักษาสัญญาไม่เกิดเหตุการณ์นี้หรอกคลองมันยังถมมากินทางเบี่ยงน้ำเราเลยคิดง่ายๆอ่ะบางคนบอกว่ามันมีหลายมิติทนายต้องคิดให้รอบด้านกว่านี้ ที่ความรู้สึกแรกของมนุษย์อ่ะมันคิดง่ายมากเลย คุณจะไปทำสัญญากับคนที่แม่งไม่มีสัจจะเพื่อเนี่ยมาเหมือนพรรคส้มเลยผมมีสัจจะครับ ผมจะเอาแบบนี้เขารักษาสัจจะกับคุณไหม <laughs> พอกันอ่ะพอกันอ่ะบอกว่าจะไม่เอาไดโนเสาร์แล้ว <laughs> แต่สัญญากับไดโนเสาร์ <laughs> ผมก็ขำเหมือนไทยเลยไม่เอาไม่เขมรเป็นภัยต่อความมั่นคงแต่
อะ
พูดเองนะเป็นภัยต่อความมั่นคงกัมพูชาแต่มึงจะไปทำสัญญาเขาเอาดิ
เออก็จริงเนอะก็เราพูดเองบอกว่าเราจะไม่ดีกับเขมรจนกว่าเขาไม่เป็นภัยความมั่นคงกับเราก็อยู่ๆจะไปฟื้นฟูความสัมพันธ์ก็งงๆอยู่เหมือนกันเอาคำถามสุดท้ายทนายไพศาลคิดยังไงฮะกับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นเพราะว่ามันกลายเป็นว่าการเลือกตั้งเนี่ยมันจะ พวกบ้านใหญ่อะบ้านใหญ่ที่มันมีอำนาจมันก็ชนะการเลือกตั้งอยู่ดีอะ เราจะจัดการยังไงกับพวกบ้านใหญ่ดี
คืออย่างนี้พี่นุฉาดทักที่แล้วเนี่ยก้าวไกลเนี่ยเขามาแรงเพราะอะไรรู้ไหมเขาเบื่อลุงเพราะเขาเบื่อลุงใช่ไหมเขาก็เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงคนก็เห็นอุดมการณ์ของน้องๆก้าวไกลก็เลยมาเยอะแต่ขนาดมาเยอะเบื่อลุงนะก็ยังหนีการเป็นมุ้งเป็นบ้านเป็นการซื้อเสียงไม่ได้
ใช่
ก้าวไกล151เพื่อไทย141พรรคอื่น60 70 40 25เห็นไหม มันก็ยังผ่านไปไม่ได้ขนาดดาวรุ่งพุ่งแรงนะแต่ตอนนี้เขาไม่ได้เบื่อลุงแล้วนะ กลายเป็นเขาเบื่อพรรค ถามประชาชนตอนนี้เลือกพรรคไหนใส่หัวหมดอ่ะถูกป่ะตอนนี้ถามว่าก้าวไกลถ้าเปรียบเป็นดาวหางก็ไม่ได้พุ่งแรงเหมือนเดิมแล้วเพราะคะแนนนิยมก็ตกเหมือนกัน แต่ทุกพรรคก็ตกเหมือนกันเนี่ยพลังประชารัฐหายรวมไทยรักษาชาติเริ่มไปเหลืออะไรอ่ะ เหลือภูมิใจไทยเพื่อไทยประชาชนกล้าทำประชาธิปัตย์กลับมาใช่ไหม แล้วยังไง
อืม
แล้วประเด็นตอนนี้เขาเบื่อพรรคถามประชาชนตอนนี้อยากเลือกพรรคไหนไม่มีในหัวเลยนะแต่สุดท้าย
ไม่มี
ถ้าต้องเลือกมันจะมีอยู่2ทางเลือกเลือกหนึ่งก็คือไม่มีอะไรให้เลือกก็เลือกอันเดิมเหรอวะอ่ะประชาชนไป กับอีกอย่างหนึ่งก็คือกูไม่เอามึงละกูก็กลับไปเลือกตัวคนตัวบุคคลที่อยู่พรรคนั้นพรรคนี้ มันมีอยู่ของอย่างตอบพรรคไม่ได้เลยคือบุคคลคนไหนที่ประชาชนเคยเลือกอ่ะที่เข้าถึงประชาชนจริงหรือเขาเป็นบ้านใหญ่จริงเขาจะกลับไปเลือกตัวบุคคลซึ่งตัวบุคคลก็ไม่รู้จะไปสังกัดพรรคไหนบ้างเพราะมันก็ย้ายกันสนุกเลย กับสองบอกประชาชนล่วงก็จริงเพราะประชาชนล่วงแต่สุดท้ายไม่มีตัวเลือกที่ดีกว่าประชาชนก็ต้องเลือกพรรคประชาชนหลักมันมีเท่านี้ผมคิดให้เลยฉะนั้นเสร็จถามว่ามันไม่ได้รุ่งเหมือนตอนบิ๊กตู่แล้วตอนนั้นเมื่อก่อนเบื่อลุงตอนนี้เบื่อพรรค แต่สุดท้ายไม่มีให้เลือกก็เลือกประชาชนกับเลือกตัวบุคคลที่ไปสังกัดแต่ละพรรคถามว่ามีอะไรโผล่ขึ้นมาดูก้อมแก้มพรรคเศรษฐกิจท่านพลเอกรังสีก็ดี แต่เขาจะลากเกมเขมรไปยาวไหมล่ะเขาก็ลากไว้หาเสียงผมรอดูแคมเปญเลยนะ ผมดูนะแคมเปญนะนี่ผมเป็นความเห็นส่วนตัวนะสมัยหน้านะมันต้องมีแคมเปญหลานลุงกับแคมเปญมีทหารไว้ทำไมอ่ะเชื่อผมเถอะ มีเอาดิว่าไม่รู้ผมไม่ได้เอ่ยว่าพรรคไหนนะแต่ผมเคยโพสต์ไปครั้งหนึ่งอ่ะเป็นไวรัลผมบอกว่าผมเข้าใจแล้วว่ามีทหารไว้ทำไมแต่ตอนนี้ผมไม่เข้าใจว่ามีรัฐบาลไว้ทำไม
อืม
ผมเคยโพสต์
เออ อภิสิทธิ์จะกลับมาไหมอะ
กลับท่านกลับมาแล้ว
ถ้าเขากลับมา หมายถึงว่ากลับมา
เดี๋ยวผมก็ประกาศตัวซะวันนี้เลยแต่ผมไม่อยากจะพูดผมรอสรุปก่อนเดี๋ยวก็จะเห็นว่าผมเสื้อสีไหนแล้วกัน
โอเคเดี๋ยวเราคุยกันในรอบหน้าก็แล้วกันนะโอเค
<laughs> ไม่พี่ผมฝากพี่นุไว้นิดนึง
จากได้
มีประชาชนถามทนายไพศาลมากว่าเฮ้ยไพศาลไปเลือกส้มเหรอหรือบางคนบอกไพศาลไอ้ส้มก็มาด่าผมว่าเอ้ยไอ้ไพศาลไม่ใช่ส้มจริงอะไรเงี้ยไม่ใช่สีไหนเลยเป็นคนของประเทศเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนผมมีเท่านี้
ว่า
แล้วผมสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่ที่อยู่ในระบอบ
อ่ะ
ประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขสนับสนุนน้องแต่ขอให้เปลี่ยนแค่โครงสร้างอย่าเปลี่ยนระบอบชัดเจนนะ
เป็น ชัดเจนก็เป็น
ตัวมาสองฝั่งอ่ะผมอ่ะ
เออรู้แล้วว่าเป็นสีไหนเป็นสีแดงน้ำเงินขาวสีของธงชาติไทยอ่ะแล้วเจอกัน
ใช่พี่ถูกต้อง บางคนบอกทนายไพศาลเป็นสลิ่มไม่ใช่นะผมเป็นบัวลอยให้เพื่อนยากนะ
แล้วเจอ โอเคแล้วเจอกันคราวหน้านะขอขอบคุณทนายไพศาลนะครับขอบคุณครับ
ครับพี่สวัสดีครับ
อ่ะ ก็ทนายไพศาลก็ชัดเจนนะครับพรรคประชาชนนะครับถ้าคุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแนวความคิดของคุณนะครับคุณสามารถเปลี่ยนแปลงประเทศได้นะครับแต่คุณอย่าเปลี่ยนแปลงระบอบนะครับถ้าตราบใดที่คุณยังคิดที่จะเปลี่ยนแปลงระบอบเนี่ยบอกเลยว่าจะมีคนที่จะต่อต้านคุณอย่างรุนแรงที่สำคัญคุณจะไม่มีโอกาสได้เป็นรัฐบาลอย่างแน่นอนคุณก็จะต้อง เปลี่ยนชื่อพรรคไปเรื่อยๆนะครับแต่จริงๆเราชอบหลายๆอย่างของการทำงานของพรรคประชาชนนะครับโดยเฉพาะคุณไอกับคุณรัชนกที่สู้ กับความไม่ถูกต้องสู้กับสีเทาๆบางอย่างเราก็เห็นด้วยนะครับอ่ะเอาใจช่วยกันละกันแต่ทุกอย่างต้องมีชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะครับวันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญสวัสดีครับ